คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอต่อจากครั้งที่แล้วที่สาทดลองใช้ Apple Cider Vinegar ผสมกับน้ำแล้วก็ล้างที่หนังศีรษะรวมกับที่เส้นผม เพื่อทดลองว่าสูตรนี้จะช่วยยับยั้งอาการคันที่หนังศีรษะทำให้ผมนิ่มและทำให้ผมเงางามได้จริงหรือไม่ วันนี้สาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ ปกติสาเป็นคนสระผมแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง มากที่สุดก็แค่สองครั้งค่ะ เวลาที่สาจะสระผมเนี่ยสาจะหมักด้วยเซรั่มแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกตัวนี้ไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีปิโตรเลียมออยล์ มีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด บวกกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มี shea butter เป็นส่วนผสมที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมของคุณ และทำให้ผมคุณมีน้ำหนักไม่ชี้ฟู หลังจากที่สาใช้สูตร Apple Cider Vinegar ผสมกับน้ำล้างที่หนังศีรษะ พอเวลาผ่านไปสามวันสามีความรู้สึกว่าหนังศีรษะของสายังคันเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าจะให้สาพูดถึงเรื่องความนุ่มและความเงางามของเส้นผม สายอมรับค่ะว่าผมสานุ่มขึ้นแล้วก็เงางามขึ้นจริงๆ แต่สาต้องบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วสาเป็นคนบำรุงผมอยู่แล้ว สาหมักผมอาทิตย์ละสองครั้ง สาใช้เซรั่มที่หนังศีรษะ แล้วสาก็ใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกที่มีสารเคมีน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาด เพราะฉะนั้นเรื่องความนุ่มกับความเงางามของหนังศีรษะสาไม่เป็นกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าสามีตรงนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าผมสาสุขภาพดี แต่เรื่องการยับยั้งอาการคันที่หนังศีรษะเนี่ย สาเขาบอกเลยว่าใช้ไม่ได้ผลกับหนังศีรษะของสาค่ะ อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของสานะคะ และสาก็เพิ่งจะใช้แค่ครั้งเดียว สาอาจจะต้องใช้มากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้ แต่หลังจากที่สาใช้มาหนึ่งครั้ง สาบอกเลยว่าไม่ได้ช่วยเรื่องการยับยั้งอาการคันที่หนังศีรษะของสาเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองใช้สูตรนี้นะคะสาขอแนะนำให้ใช้อย่างมีจารณญาณและอย่างระมัดระวัง เพราะว่าตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยจะมีกรดอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใช้ผสมกับน้ำเนี่ย คุณต้องใช้ผสมกับน้ำด้วยความเจือจางนะคะ ห้ามใช้ Apple Cider Vinegar เพียวๆ ใส่ลงไปที่เส้นผมหรือที่หนังศีรษะโดยเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีค่ะขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของสา เพราะว่าสาลองใช้มาแล้วกับตัว มันไม่ได้ช่วยยับยั้งเรื่องอาการคันที่หนังศีรษะของสา แต่มันทำให้เส้นผมของสานุ่มแล้วก็เงางาม เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะใช้ Apple Cider Vinegar เพื่อจะยับยั้งอาการคันที่หนังศีรษะเนี่ย อันเนี้ยสาไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดหรือเปล่า สาคิดว่าคุณต้องลองไปดูปัญหาที่ต้นเหตุนะคะ ว่าที่หนังศีรษะของคุณคันนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไร มันอาจจะเป็นได้หลาย ๆ สาเหตุ อาจจะเป็นจากเชื้อราที่หนังศีรษะ หรืออาจจะเป็นจากการที่หนังศีรษะของคุณแห้ง เหมือนอย่างสา สาเป็นคนที่หนังศีรษะแห้ง เพราะฉะนั้นสาจึงใช้เซรั่มในการบำรุงที่หนังศีรษะ ถ้าคุณลองใช้สูตรนี้แล้วได้ผลยังไง ส่งความคิดเห็นมาให้สารู้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บาย